ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิดสายจกรถแม็คโคซิ่งนะครับ นี่นะครับวันนี้เราก็ได้มาเจอเจ้าโกมัสุครับ กำลัง ทำการขุดดึง slope ครับ อ่า เสริมดินไหลทางนะครับ ถนนคอนกรีตนะครับอยู่กลางทุ่งนานะครับตอนนี้ สุดยอดมากๆครับ อ่า รถแมคโครล้อยางนะครับต้องต้อง อ่าใจเย็นๆนะครับขุดครับ เพราะว่ามันเป็นล้อยางนะครับนี่ครับมันโยกครับ โอ้ย มือต้องนิ่งนะครับใจเย็นๆนะครับ เท่มากครับ <laughs> ดึงแรงก็ไม่ได้นะครับ เขาไม่ได้ลงใบมีดนะครับ ตัวนี้เป็น พี ซี หกสิบนะครับ ก็ล้อยางก็มันก็ไม่เหมือนล้อแท็กนะครับ นี่ครับต้องค่อยๆขยับครับ ตัวนี้จะเป็น control ยาวนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นห้าครับ control ยาวครับ โอ้ดูครับมันโยกครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ นี่โชเฟอร์ใจเย็นมากครับโอ้โห ทั้งวันครับ เอก็ไม่มีนะพี่น้อง ก็ เปิดกระจกรอบข้างเลยนะครับ ดู คนขับนี่ใจเย็นมากนะครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยอากาศก็ร้อนก็อากาศก็ร้อนครับแอร์ก็ไม่มีครับ ดูครับปาดเหงื่อ <laughs> ค่อยๆต้องค่อยๆขุดขึ้นมาครับเพราะว่าเราจะจ้วงเลยจ้วงเลยไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นล้อยางนะพี่น้อง มันจะกระดกนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ใช้ตัวค้ำนะครับ เพราะว่าแกต้องขยับบ่อยๆนะครับ นี่ค่อยๆดึงเข้ามาครับ เพราะเวลาโยกโยกแรงนี่ ถ้าถ้าโยกแรงนี่มันจะกระดกนะพี่น้อง นี่ครับ ค่อยๆกด ค่อยๆทำครับ ถือว่าแรงยังดีนะครับ ไม่ไม่มีโหลดนะพี่น้อง ไม่มีโหลดไม่มีควันเลยนะครับ สภาพยังแบบ สวยนะครับแต่ว่าไม่มีแอร์นะครับ นี่ครับมันจะโยกโยกหน่อยนะครับ <laughs> โอ้สุดยอดจริงๆครับนี่ครับ ระบบการการเดินหน้าถอยหลังของเขาคือใช้ระบบเหยียบเอานะครับ ก็จะเหยียบครับ นี่ครับ ค่อยๆครับค่อยๆใส่ครับ โอ้สุดยอดมากครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องเอิร์ธสายจก รถแมคโครซิ่งด้วยนะครับ ฝาก ติดตามเพจ Facebook เอิร์ธสายจกรถแมคโครซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ